เพื่อนชอบถามว่าทำไมถึงซื้อกระบะนิสสันเพราะด้วยราคาที่ไม่ถึงล้านและออปชันที่เขาให้มาครับมันคุ้มมากครับ ก็คือด้วยที่ทำงานผมครับมีรถให้ลองหลายรุ่นแล้วเรามีโอกาสได้ทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆครับ คือเวลาเราขับเราก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยครับเครื่องยนต์มันยังไม่ตอบโจทย์ในการออกต่างจังหวัด ทีนี้เราได้เจอกับนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์คันนี้ครับ พอได้ขับครั้งแรกครับออกตัวยังแรงขนาดนี้ครับทำให้ผมรู้เลยครับว่าเวลาออกต่างจังหวัดครับมันจะต้องเพียงพอและแรงตามที่เราต้องการแน่นอนครับ คือคันนี้พี่มันคุ้มมากครับได้เครื่องยนต์เทอร์โบคู่190แรงม้าและเกียร์7 สปีดทำให้ผมขับได้แบบแรงทันใจครับ ถือว่าเป็นคุ้มเรื่องที่1เลยครับ คุ้มที่2เนี่ยผมชอบมากเลยครับเวลาเราจะเดินทางครับถ้าเราจะดู map เพียงเราเสียบโทรศัพท์เข้ากับรถครับทุกอย่างก็จะ sync ขึ้นจอครับ
กำลังเริ่มต้นเส้นทาง
ทีนี้ว่าเราขับรถเราไม่ต้องพะวงกับโทรศัพท์นะครับวางโทรศัพท์ไว้ได้เลยนะครับอันนี้ชอบมากเลยครับ คุ้มที่3อันนี้สำคัญเลยครับนิสสันนาวาร่าคันนี้ครับมันมีระบบเบรกอัตโนมัติครับวันนั้นผมขับรถไปแล้วจังหวะเราเหม่อไปมองข้างทางครับอยู่ดีรถก็เบรกอัตโนมัติครับเราหันกลับมาดูทีคือรถเราจะชนกับคันหน้าแล้วครับเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าระบบตัวนี้จะช่วยเราได้จริงๆแต่มันเกิดขึ้นแล้วครับมันช่วยผมจริงๆครับ คุ้มที่4ของผมนะครับคือระบบกล้องรอบทิศทางครับช่วยทำให้ผมครับเข้าซองแม่นนะครับถอยจอดเนียนๆนะครับแล้วก็ล้อรถของผมไม่ขูดกับฟุตบาทนะครับอันนี้เหมาะกับคนรักรถอย่างผมมากครับ รถคันนี้ครับเมื่อก่อนผมใช้ทำงานครับแต่ทุกวันนี้ครับผมใช้ทั้งทำงานทั้งเที่ยวคันเดียวจบเลยครับโดยเฉพาะขับกลับบ้านที่ระยองครับมันดีจนถึงขนาดผมไปทำรีวิวคันนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ พีทพี Channel นะครับ
ฝาท้ายหลังนะครับเป็นแบบผ่อนแรงนะครับไฟหลังเป็น LED รูปตัว C ค่อนข้างสวยเลยครับ เพราะอยากให้เพื่อนๆและคนอื่นนะครับรู้ว่า นิสสัน นาวาร่า คาลิเบอร์ กระบะยกสูงคันนี้ครับมันดีจริงๆครับ คือเรื่องดีไซน์เนี่ยไม่รู้ว่าเรียกว่าคุ้มได้ไหมแต่สำหรับผมอะมันดูคุ้มและเท่แล้วกันครับเพราะด้วยกระจังหน้าที่เขาให้มาใหญ่ขึ้นนะครับไฟหน้าเป็น Cross Eye LED ครับ มันทำให้ดูแกร่งและเท่มากเลยครับ
เท่เหมือนใคร
<laughs> มันเท่เหมือนผมเลยครับ นิสสัน นาวาร่า คาลิเบอร์ กระบะยกสูงคันนี้นะครับพี่เป็นเพื่อนคู่ใจสุดคุ้มของผมเลยครับ เมื่อเทียบกับราคารถไม่ถึงล้านครับเครื่องยนต์เทคโนโลยีดีไซน์มันจัดเต็มมากเลยครับ กระบะยกสูงต้องนาวาร่าคาลิเบอร์หล่อแรงล้ำ